ถามว่าทำลมแบบไหนถึงจะหายคันคะครูบาช่วงนี้คันมากเลยค่ะทรมานมากเลย
อ๋อ หรือว่าจะทนเราก็แล้วแต่เนาะจะไปทำรวมแบบไหนอ่ะ
เขาโอกาสครับครูบาผมว่าเขาน่าจะเกาแล้วแต่ว่า
นั่นแหละ
มันอาจจะไม่หายนะครับก็เลย
เป็น
ต้องถามครูบาว่ามันมีวิธีอื่น
ก็หาอะไรมาทาก็ได้ยาหม่องน้ำหรือว่าคาลาไมด์อย่างเงี้ย <laughs> แต่ก่อนครูบาก็เป็นคันเนาะมันเป็นตุ่มเล็กๆขึ้นมาเนาะครูบาก็ว่าเป็นอะไรลองเกาดู มันเริ่มลามทีนี้เอาลามขึ้นทั้งตัวทีนี้ ลาม จันหัว ไม่เป็นแต่ลูกตาเนาะ ครูบาก็เลย วิ่งลงจากกุฏิไปหาหลวงตา หลวงตาก็บอกว่าเอาไอ้นี่มัน กรรมมันแรงจริงๆบอกงั้น พาไปหาหมอไปฉีดยา2 เข็มก็ไม่หายอีกไปรอบที่3ไม่ไปแล้วเพราะว่าหมอก็ไม่อยู่ด้วยเราก็ตัดสินใจกลับดีกว่าเป็นไงก็เป็นกัน ก็อดทนเอาข้ามคืนหนึ่ง คันมาก ทรมาน <coughs> ไม่เป็นแต่ลูกตา <coughs> เป็นเหมือนเคยเห็นงูหลามไหมลายแบบนั้นแหละ เป็นขึ้นมันขึ้นเป็นแบบนั้นแหละน่ากลัวมากครูบาก็เกิดมาก็ไม่เคยเป็น เป็นครั้งนี้แบบหนักมากนะ ถ้าครูบาคิดว่าถ้าครูบาอยู่คนเดียวเผลอครูบาตายด้วยซ้ำเนาะ ดีนะครูบา มาอยู่กับหลวงตา หลวงตาก็เลยให้ไปนอนที่กุฏิคืนหนึ่งตอนเช้ามามันก็เหมือนแผลเหมือนมันอาการมันดีขึ้นอ่ะมันยุบลงอ่ะแล้วอีก 2-3 วันมันก็หายไปเลย ก็เหมือนเราชดใช้กรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย แต่ว่าเป็นหนักมากเท่าที่เคยเป็นมาเนาะ
ว่าครับตอนนั้น มันเกิดผื่นใช่ไหมครับ
ใช่
คัน
เราก็คิดว่าเราแพ้ต้นไม้อะไรหรือเปล่ามันก็ไม่มีนะแล้วก็อยู่ด้วยกันตั้ง 3-4 รูปเราเป็นอยู่คนเดียวเงี้ยเป็นอยู่3 วันฉีดยา2 เข็มก็ไม่หาย ก็เลยเลิกไปหลวงตาบอกไม่ต้องไปแล้วปล่อยมันเลยหลวงตาท่านก็ ให้ไปนอนในกุฏิด้วยคืนหนึ่งเหมือนท่านแผ่เมตตาให้ด้วย มันก็หายคันนะ ความรู้สึกว่ามันเย็นมันก็หายคันแล้วก็อาการก็เริ่มดีขึ้นวันสองวันก็หาย หลวงตาท่านก็ แผ่กำลังให้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ขอโอกาสครับครูบาแล้วมันคันเนี่ยมันคันอยู่ใต้เนื้อไปอีกนะครับครูบา
ใช่ใช่ถูกมันคันเข้าไปในผิวหนังเลย
เราเอามือ ใช่ เราเอามือจิ้มก็เหมือนมันก็ไม่โดนจุดคันแต่มันอยู่ใต้ลงไปนะครับ
ใช่ใช่ ถูกถูกมันเหมือนมันคันเข้าไปในเนื้ออะไรเลยอะข้างในแต่บนผิวเราไม่คันนะมันคันเข้าไปข้างในอ่ะ มันกินเข้าไปข้างในเข้าใจไหม มันเป็นแบบเป็นปานเป็น มันเป็นวงใหญ่ๆอ่ะ เต็มตัวหมดเลย ตามฝ่ามือก็เป็น
ครูบาได้ขอโอกาสครับครูบาได้ลองเอาไฟลนดูไหมครับ ตอนนั้น
ไม่ครูบาคิดไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าตอนนั้นครูบาอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วไงก็เลยวิ่งมาหารีบวิ่งลงมาข้างล่างศาลาตอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยนอนไม่ได้แล้ว ครูบาตอนแรกว่าจะนั่งสมาธิ ให้มันหายคันไง นั่งไปนั่งมาทำไมมันเริ่มคันขึ้นคันขึ้นแบบแรงขึ้นแรงขึ้นไงมันทนไม่ไหว ก็เคยได้ยินครูบาอาจารย์ท่านว่าท่านก็เคยเป็นแบบนี้ไงแต่ว่า ท่านนั่งสมาธิแบบนั่งจนแบบไม่รู้สึกตัว ตัวนี้หายไปเลยอย่างเงี้ยไม่มีความรู้สึกทางกายแล้ว พอลืมตามาไอ้อาการนั้นมันก็หายไปหมดเราก็ลองอยากจะทำดูแต่เรากำลังจิตเราคงไม่ถึงมั้งตอนนั้นเราบวชใหม่ๆเนาะ
ขอโอกาสครับแล้วถ้าเรามองไปในมุมของมันเป็นเรื่องของกรรมนะครับว่าสภาวะ ลักษณะ มันคันหลังจากเราดูลมหรือเรามีความสงบขึ้นมาบ้างอย่างเงี้ยเนี่ย แล้ว
มันก็
มันเพราะมันคืออยากถามว่ามันเป็นเพราะอะไรครับกรรมมันถึงให้เราคัน
อาจ ครูบาก็ไม่รู้นะ <laughs> ครูบาก็ถูกไม่ตอบไม่ถูกนะ ก็ไม่เคยเป็นนะ แต่ว่าพอมาบวชทำไมมันเป็นหนักมากนะท่านที่เป็นหนักจริงๆครูบาก็งงตรงนี้มากเลย นั่นแหละประสบการณ์บวชมาได้ประมาณ15 วันมั้ง ก็เริ่มแล้วเริ่มเล่นงานเราแล้ว
ครูบาครับอย่างนี้ขอโอกาสครับแล้วอย่างนี้คนที่เขากำลัง จะเริ่มฝึกปฏิบัติอานาปานสติแล้วเขาต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ยครูบาจะมีวิธีไหนที่ทำให้เขาแบบ กล้าที่จะฝึกปฏิบัติเพราะบางคนเขากลัวไงครับบางคนเขากลัว
มันก็ต้องยอมรับเหรอเนาะ ไม่มีใครช่วยอะไรเราได้หรอกว่ามันเป็น ผลจากเหตุที่เราสร้างขึ้นเนาะ เราก็ต้องยอมรับมันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต้องทำใจอ่ะ อาศัยครูบาอาจารย์มั่งหมู่คณะให้กำลังใจกันบางทีครูบาอาจารย์ท่านมีกำลังท่านก็จะแผ่เมตตาให้ แผ่ <coughs> เขาเรียกอะไร พรณนาปิติให้อย่างเงี้ยมันจะเย็นซาบซ่านเนาะแล้วแต่คน บางคนเขาก็ ถ้าคนศรัทธาแหละจะรับได้ไวเนาะศรัทธามันต้องมาอันดับแรกเนาะ ศรัทธา เราทำยังไงถึงจะสร้างศรัทธาได้ นั่นแหละสิ่งสำคัญเนาะ <coughs> มันอยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญนะอยู่สำคัญอยู่ที่เราศรัทธา ครูบาอาจารย์สถานที่ ให้ความเคารพอย่างไรเนาะ บางคนไม่ศรัทธาเขาก็ว่า พูดโมเมไปอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ก็เหมือน วัตถุมงคลนี่แหละบางคนเขาศรัทธา เขาก็ว่ามี อะไรล่ะมีพุทธคุณ <coughs> เพราะจิตเพราะมันเป็นกำลังของจิตเขาสร้างขึ้นมาเองแหละบางครั้ง บางที เกิดอุบัติเหตุ รถชนกันอย่างเงี้ย โดนยิงโดนฟันแทงไม่เข้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นกำลังของจิตแหละกำลังฌานของจิต ที่เขาตั้งมั่นเชื่อว่าสิ่งนั้นศักดิ์สิทธิ์ไง ที่จริง วัตถุไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์หรอกใจเขาต่างหากที่เชื่อนะใจเขาที่เชื่อนะเพราะความเชื่อว่าสิ่งนั้นศักดิ์สิทธิ์ มันก็ฮะ มันไม่เกี่ยวหรอก แต่มันอาศัย สิ่งภายนอกไงความเชื่อไง ใจเรานี่แหละ ที่สร้างขึ้นมา เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหละถ้าเราไม่เชื่อมันก็ไม่มีหรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อย่างผีสางเทวดาอย่างเงี้ย ทำไมพวกร่างทรง เจ้า ร่างทรง เทพองค์นั้นองค์นี้ทำไมเขา อะไรเรียกอะไรเรียกกันไม่ถูกวะฮานอต <laughs> ร่างทรงนะเขาเรียกอะไร เวลาเขาทำพิธีแล้วมีเทพมีอะไรเข้า องค์ลงอ่ะ เพราะอะไรล่ะ จิตมันมีดวงเดียวมันจะมีอีกจิตอีกหนึ่งดวงเข้าไป สิงร่างได้บ่ ก็จิตเขานั่นแหละที่สร้างขึ้นมาเนาะ ไม่มีหรอก <coughs> เทวดาอะไรจะไปเข้าร่างคนเนาะเขายิ่งเหม็นสาบจะตายเนาะ ก็เหมือนคนที่อยู่คอนโดบ้าน รวยๆรู้ๆแหละเขาจะกลับ ลงมาอยู่ สลัมคลองเตยเหรอ จริงไหม <laughs> เหมือนกันแหละ ถ้าจะเปรียบเทวดากับโลกมนุษย์เนาะ ก็จะลงมาทำไม